สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาริยา กาญจนาไตรภพ
และดิฉันนางสาวภัทราพรพลว่องค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะมีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาพจนกสัมพันธ์ครั้งที่ 36 ค่ะ ซึ่งเราได้ใช้ชื่อว่าอรพินเกมนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ ก็มีการแสดงทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันค่ะ
ค่ะและทางมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ มีการเซอร์ไพรส์โดยการเชิญคุณตั๊กนภัสกรมิตรเหมและดาราท่านอื่นนะคะ เข้ามาร่วมในการแสดงครั้งนี้ด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นที่น่าตื่นอกตื่นใจของบรรดาสาวๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏการตอนนี้นะคะ ต่อไปเป็นการสัมภาษณ์ของพี่ตั๊กนะคะ
ตังมาทำอะไรที่นี่ครับ
ครับก็เผอิญว่าได้รับเชิญมาจริง ๆ ก็ลากมานะฮะจากครูตือครับก็มาที่นี่ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีมาเรื่องราวของงานกีฬาสีใช่ไหม
กีฬามหาวิทยาลัย
กีฬามหาวิทยาลัยโทษฮะกีฬามหาวิทยาลัยมีกี่มหาวิทยาลัยฮะที่นี่สี่นะครับมีที่กาญจนบุรีนครปฐม
สี่ หมู่บ้านจอมบึง
หมู่บ้านจอมบึงอ๋อแล้วมีเพชรบุรีและอีกอันหนึ่ง
เพชรบุรี เพชรบุรี
ความรู้สึกที่ได้มาแสดงครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าหนึ่งอบอุ่นนะครับเข้ามาที่นี่เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับมาหาครูตือแล้วก็มาเจอน้องๆก็น่ารักดีครับแข่งขันทำงานกันสุดยอดแล้วก็เห็นกำลังแข่งกีฬากันด้วย จริงๆกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่น่าสนใจนะครับมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมายพี่เองก็มาถ่ายพระนเรศวรที่นี่นะครับลาดย่านะครับแล้วก็มีโอกาสได้เรียน สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับปริญญาโทร่วมกับครูตือนะครับเป็นศิษย์รุ่นเดียวกันนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องบอกว่าอยากจะเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมงานกีฬาต้องบอกว่าก็แข่งขันกันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชนะฮะได้ข่าวว่ามีกีฬาเขตมาหลายคนก็ถือว่าน่าดูน่าชมติดตามครับ ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาพจนกครั้งที่ 36 นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วค่ะสำหรับรายการต่อไปนะคะ เป็นการรายงานผลของการแข่งขันกีฬาค่ะ ต่อไปเป็นการสรุปเหรียญทองของวันนี้นะคะ โดยทีมที่ได้เป็นเจ้าภาพเหรียญทองเป็นของเจ้าภาพเองค่ะ คือมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงค่ะ ค่ะลำดับที่2นะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง 1 เหรียญเงิน ขออภัยค่ะ 1 เหรียญทอง และลำดับสุดท้ายนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงค่ะ
ค่ะเราสองคนก็ต้องขอจบผลการประกาศการแข่งขันไว้เท่านี้กันนะคะ มาพบกับเราในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ